อีกเรื่องหนึ่งเจ้าตัวมาตอบเองนะคะ
เรียบร้อยใช้คำว่าตอบหรือใช้คำว่าด่าดี
วีนดา คาสายน้ำเกลือเลยชอบมาก
อยู่โรงพยาบาลคนนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นทำโลอาจารย์เบียร์อยู่นะแล้วทีเนี้ย
เออ ยังไง อืม
จู่ๆเราก็เห็นว่าทำไมจู่ๆอาจารย์เนี่ยถึงแบบเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะมีการเอาบอกว่าโอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยคืนหนึ่งสองสามหมื่นเลยนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเผอิญมีแบบโยมอุปถากหรือว่าแบบศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาเขาแบบจ่ายให้
เออ เหรอ แล้ว เหรอ แล้วทำไมอาจารย์เบียร์ไม่ทำประกันชีวิตประกัน
เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์
เออจะได้เป็นเออ
เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ป่วยก็ได้อาจจะแบบเออแข็งแรงยังไม่ได้คิดถึงจุดๆนั้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอาจารย์บอกว่าจู่ๆเนี่ยมีอาการปวดหัวแบบรุนแรง
เออเออเออ ก็ได้ เออ
รุนแรงมานานกว่าสองวันนะคะก่อนที่แบบว่าอาการมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีคิดว่าปวดหัวธรรมดากินยงกินยาพารงพาราไม่หายไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทีนี้เลยเข้าโรงพยาบาลต้อง
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ พวกโรคสมองต้องเอ็มอาร์ไอ
เออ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 
เพื่อให้เห็นผลออกมานะคะฉีดสงฉีดสีกันไปสองกล้องตรวจไซนัสด้วย
ค่ะ
แล้วก็รักษาตามอาการปรากฏว่ามีอาการอักเสบที่สมองส่วนหน้าคุณผู้ชม
ฮะมันคืออะไรอ่ะพี่กิฟต์
มันเลยปวดหัวรุนแรงคือเล่าให้ฟังคืออย่างนี้คุณพ่อพี่คือสมองคนเรามันจะมีส่วนหน้าส่วนหลังส่วนข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ระบบประสาทอยู่ที่สมองทีนี้พออักเสบสมองส่วนหน้าเนี่ยมันจะเป็นมันจะปวดหัวรุนแรงแบบเนี้ย
เออเออ ค่ะ อ๋อมันจะตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยเราปวดหัวใช้ชีวิตไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันจะแบบเหมือน ถ้าไมเกรนมันจะด้านข้างถูกไหม
อ่ะด้านข้างอ่ะไมเกรน
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันจะแบบด้านหน้ามันจะปวดปวดรุนแรงกินยาพารากินอะไรก็ไม่หายต้องไป
อย่างงี้ อืม
เอ็ม อาร์ ไอ ว่ามันเกิดจากอะไรปรากฏว่าเกิดจากการอักเสบอย่างรุนแรงนะคะอาจารย์ก็ต้องแบบค่อนข้างต้องต้องทนอ่ะคือมันทรมานนะซึ่งโรคเนี้ยสักพักหนึ่งอ่ะคือคุณพ่อพี่เป็นแล้วมันก็จะสมองฝ่ออันนี้เราไม่ได้บอกว่าอาจารย์เบียร์จะเป็นนะแต่เล่าให้ฟัง
อ๋อก็คือมัน มันมันเป็นแบบอะฟอร์อะอักเสบก่อน
อักเสบจนกระทั่งมันอาจจะฝ่อ
อักเสบฟอร์ฟอร์เสร็จปุ๊บแล้วไปไหนต่ออัลไซเมอร์
ฝ่อเสร็จก็จะเป็นแบบอัลไซเมอร์พาร์กินสันอะไรแบบนั้นก็จะมีผลต่อเรื่องของการการพูดอาจจะตอนนี้พ่อพี่ก็จะพูดแบบเหมือนพูดไม่ค่อยได้ละพูดไม่เป็นคำ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะเออ
แล้วก็จะมีอาการทรงตัวมาแล้วแต่ว่าจะไปโดนส่วนไหน
ส่วนไหน
ควบคุมส่วนไหนของร่างกายเพราะสมองมันควบคุมหมดนึกออกปะคะ
อืม อ่า อ่าเข้าใจละอืม
ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกไปตรวจแล้วเจอน้ำในสมองคือพอเอาสมองอ่ะมันฝ่อลงอ่ะน้ำปกติน้ำมันอยู่เท่าเดิมแหละแต่พอฝ่อลงมันก็ดูเหมือนน้ำมันเยอะขึ้น
ค่ะ อ่ะ อ๋อเข้าใจละ
มันไม่เต็มไง
เออ
ทีนี้มันจะต้องมีกระบวนทางการแพทย์เจาะน้ำไขสันหลังมาตรวจอะไรอย่างเงี้ย
โห
คือมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ซับซ้อนเพราะว่า
หนักนะ ค่ะ
ผู้ป่วยโรคสมองเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะตามสถิติของกระทรวงสาธารณสุขอะเนาะทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาป่วยจริงๆเขาไม่ได้ป่วยทิพย์
อืม เออ เออ
ทีเนี้ยมันก็มีคนที่เขาไม่ชอบอาจารย์อยู่แล้วนี่พูดตรงๆ
เออจริง
ไม่ใช่จะมีคนรักอย่างเดียวนะคะ
ใช่
ก็เลยมาซ้ำเติมแล้วแบบถึงขั้นแบบอาจารย์อยู่โรงพยาบาลเหรอเออตายตายไปเลยปะ
เออเพราะว่าเนี่ย
คือแช่งเลยอ่ะ
เวรกงเวรกรรม
ใช่ไปด่าคนนู้นคนนี้เขาไงเป็นเวรกรรมไงก็แช่งให้แบบเสียชีวิตกันไปเลยนะคะบอกเป็นเวรกรรมแบบจากการด่าคนมาเยอะ
เออ
แบบนั้นอาจารย์เบียร์ก็เลยบอกโอ้โห ฉันป่วยปวดหัวอยู่ดีๆฉันก็ไม่ไหวแล้วนะ
เออ
ฉันก็ต้องออกมาแบบอัดคลิป
เอาอย่างเงี้ยเออ
ฟาดฟาดคนที่แบบว่ามาแช่งอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็บอกว่าทำไมคนพุทธถึงเป็นแบบนี้คนมันป่วยจริง เติมนี่คนพุทธจริงหรือ
อืม เออ
<laughs> ประมาณนั้นไม่แคร์เนี่ยด่าคาใส่น้ำเกลือเดี๋ยวมีเสียง
เออ เออ
อาไปฟังกันสักนิดหนึ่งฟาดแรงมากค่ะ
ไปฟัง
ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายหรอกจ้า กูรอบวชให้มึงตอนตายก่อนกูรอบังสกุลงานศพมึง มึงตายก่อนสิถ้ามึงไม่ตายกูก็ไม่ตายหรอกเพราะกูจะรอบวชพระแล้วมาบังสกุลอนิจจาวัฏสังขาราให้มึงก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามึงยังไม่ตายกูก็ยังไม่ตายไม่ต้องมาถามกูก็ยังไม่ตายเหรอยังจ้ารอบังสกุลรอทอดผ้าบนเมนหน้าศพมึงอะ นั่นแหละกูถึงจะตายได้ กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ยกูกลัวไม่มีพระดีๆไปบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้มึงบนหน้าเมนเผาศพ เผื่อกูจะอยู่บรรยายธรรมเป็นพระสอนธรรมะหน้าโลงศพมึงก่อน
นี่ไงพี่กิฟต์
แซ่บมะ
เออ
อุ้ยตายแล้วดิฉันถ้าฉันเป็นคนคอมเมนต์เป็นคนแช่อาจารย์นี่ฉันสะดุ้งเลยนะหรือว่าไม่รู้ยังไงแต่อาจารย์เขาบอกว่าแหมทำไมแบบป่วยจริงยังต้องแบบมาแช่งกันแบบนี้สภาพอาจารย์เห็นไหมเป็นอย่างนี้ถูกไหมเออมาซ้ำเติมอะไรบอก
สะดุ้ง เออ
ชอบคำนี้บอกยังไม่ตาย
เออแล้วกันก็บอกว่าการด่าคนเนี่ยไม่ได้ทำให้สมองส่วนหน้าอักเสบยังง้อ
ฉันยังอยู่
อาจารย์พูดอาจารย์พูดฉันไม่ได้พูด
อย่างโง่ใช่ไหมใช้คำนี้
นะ อ่ะเอาเป็นว่าเราก็เราจะต้องติด
ขอให้อาจารย์หายไวๆแล้วกัน
เออแต่นี่อาจารย์อายุแค่สามสามสิบแปดนะพวกเธอ
จริงป่ะ
เออ
แต่พี่เข้าใจว่าเลขสี่แล้วยังเหรอ
ไม่อาจารย์อายุสามสิบแปดเองแล้วเกิดโรคแบบเนี้ยพี่
คือมันประมาทมันประมาทไม่ได้บางคนนะเป็นตั้งแต่อายุยี่สิบสามสิบเดี๋ยวนี้มันมัน
ค่อนข้างที่จะ เออ โรคแบบนี้มันไวเนาะ
เออมันไวแล้วมันไปแล้วมันซุดไวนะ
เออ
จริงๆ
อาจจะเป็นไปได้ไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่ไม่จำเป็น
ที่แบบเราอยู่หน้าจอตลอดเวลาเราใช้สมองในการคิดตลอดเวลาแล้วเขาไลฟ์ตลอดเวลา
อืม เออเออเออ
แบบแบบอยู่กับแสงกับไฟแล้วนั่งไลฟ์ตลอดเวลามันอาจจะมีส่งผลด้วยปะ
แต่พี่ว่าอย่างปูนไม่เป็นหรอกเชื่อพี่เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าสมองใช้ตลอดเวลาน่ะ
อ๋อโอเค เออชอบมาก
<laughs> ไม่มีปัญหาค่ะ
เออ ยังดีนะมีสมองนะเอออ่ะ
เออ